Act หนึ่ง Antarctica Act สอง Alaska Act สาม Astro ร้านค้านะครับ Act สองผมลองกลับเอ้ย When life knock you down try to land on your back because if you can look up you can get อ่านไม่ทัน เฮ้ย ชุดนี้มันคุ้นๆเหมือน เหมือนตัวร้ายในใน Act หนึ่งเลยอะโอ้โห แล้วทำไมแสงเงามันดู โอเคอย่างงี้ Toilet paper get it before it run out dislike ลบหนึ่ง Oh my god โดน dislike เฉยนะฮะเอ้ย ไม่ใช่ dislike มันมันไม่มันไม่ติดลบด้วยซ้ำนี่หว่า Toilet paper นะฮะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนดิ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร เดินไปไม่ได้ด้วย นะครับผม Act สองผมลองกลับไปเล่นแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ไม่สามารถมีรถ <laughs> ไม่สามารถมีอะไรได้เลย โอเค สำรวจรอบนอกค่อยทีหลังแล้วกันนะ ร้านค้า What สวัสดีครับ โอเค เป็นร้านค้านะครับ ปกตินะฮะ ทั่วไป เดี๋ยวผมขอเซ็ตหูฟังแป๊บนึง เจ็บหูฟัง เฮ้ย เจ็บหูมาเจ็บหูฟังอะไรวะ เออ อันนี้ restroom นี่ไง ห้องน้ำ pick up toilet paper อ้าว มีในนี้อีกด้วยว่ะได้สองกันละอันนี้ woman อุ้ย woman ก็เข้าแล้วตอนเนี้ย ให้หาทิชชู่ ก่อนที่มันจะหมด ทำไมมันมีสีน้ำเงินขึ้นวะ ขอทิชชู่หน่อยครับผม ข้างล่างสีเหลืองๆ หมายความว่าอะไรวะ เฮ้ย นั่นไง อีกอันนึง อืม อีกสองอันครับ เฮ้ย นี่ไง โอ้เพียบเลยอ่ะ Go to the counter ขอเอาไปมากกว่านี้ได้ไหม <laughs> ได้วะได้ตั้งหกชิ้น มาแล้วจ้า ลัดคิว ลัดคิว You made it in one piece dislike dislike หกสิบเอ็ดอะ ออกจากร้านค้า then uninstall and go play a real game ฮะ ออกออกจากร้านค้าแล้วก็ถอนการติดตั้งเกมนี้แล้วก็ไปเล่นเกมจริงๆซะ โอ้ my god เหมือนหลอกด่าทางอ้อมเลยอะคือ แบบมึงไปเล่นเกมจริงๆเถอะมึงอย่ามาเล่นมึงอย่ามาเสียเวลากับเกมนี้เลยเกมนี้ไม่มีอะไรหรอก และโดน dislike ด้วยนะ โอ้ my god อ้าวเฮ้ย ไม่ โดนแขน อ้าว ไม่นะ บ้าจริงจะทำอะไรลงไปเนี่ยไม่นะ ไม่ อือหัวจุ่มเลยอะ เอาเอาเอา สวัสดีทุกคนแหละ <laughs> ลุงลุงเออลุงก็เป็นบ่ โอ้ลุง ลุงแล้วลุงอ้าวโดนชนอีก โอ้ไม่นะทำปิกอัพผมมีซ่อนไว้ด้วย ดีจริงๆสวัสดีพี่เอาล่วงหมด อืมล่วงล่วงไปซะ ผมอ่านหนังสืออยู่ดีๆก็โดนอ่ะ โทษทีนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ มีทิชชู่ตรงนี้อีกเหรอ จ่ายจ่ายจ่าย โดน dislike เพิ่มด้วยนะ อุ้ย เอ้า เฮ้ยเชอะเชอะเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณนั่นเนี่ยโย แน่โอ้โหเท้าติดสปริงด้วยนะฮะสุดยอดจริงอะ เจ้าก็ว่าอยู่ไฟอะไรนะฮะมาหลังร้านนี่กูถึงรู้เลยนะฮะ เชอะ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  ว่าแต่เพลงมันติดลิขสิทธิ์ป่าวะ และได้ achievement ลับด้วยนะขอดูหน่อยสิ Party found the Act three Easter egg Easter egg จริงๆว่ะ และ achievement ผมยังปลดล็อกไม่หมดนะฮะมันยังมีอะไรอีกมากมายอีก โอเคก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะฮะ นี่มาอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยว แค่นี้ยังจะขับรถอีกเหรอ ขับรถไปถ้ามันได้แล้วปะเนี่ย อ่าไหนๆก็เขาก็ให้ขับนะก็ขับสักหน่อยฮะ โอ้ยออกไม่ได้แล้ววะ อืม no parking นี่ไง no parking <laughs> ไม่ให้ไม่ให้จอดใช่ไหมผมจอดนะ โอเค อืม เป็นร้าน <laughs> เป็นร้านที่เงียบสงบดีนะ ก็ว่าอยู่แสงอะไร ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน เอ่อ เกมจริงๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ที่เป็นเป็นเกมจริงดีกว่าฮะ ก็